เงินนี้แหละ เงินเมื่อกี้เนี่ยเนาะคุณครู เพิ่นคิดว่าอายเป็น สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวอายจะพาทุกคนไปไขเงินเครื่องซักผ้า เพราะว่า อายบ่ได้ไข เงินเครื่องซักผ้านานมากแล้วนะคะ ประมาณสองสามเดือน ไปดู โอ้ยลืมเอานี่เข้าข้างในเฮือน เปียกเลย จบกัน ไป แล้วเราไปไขเครื่องซักผ้าว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่ ไม่ได้ขายประมาณสองสามเดือนแล้วเมื่อนี้นะเขาเจ้ามาซ่อมเครื่องซักผ้า แต่ว่าเขาเจ้าขอแบบว่าส่งรายละเอียดก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาใหม่เขามาดูแล้วเขาบอกว่าแนวหยอดเหรียญมันเสียเนาะ บรรยากาศ ฝนตกทุกวันนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปดูเครื่องซักผ้ากัน ไปไขเครื่องซักผ้ากัน ฝนตกสองสามวันละ บรรยากาศ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบางหูหน่วยบักใหญ่ พี่ ลูกโตมาก บางหูเอียงบ่รู้ เบิ่งนะ คุณแม่มาเฮ็ดความสะอาดนะคะ วันนี้เขามาดูแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่เขามาดูเนาะ อันนี้เครื่องที่เสีย ขายออกเลยโอ้ อือนานๆขายเท่านึงคนบอก อือ ว้าว คือวะคือเลยใช่ไหม เป๊ะเลยเนาะตั้งแต่ผู้แรก ขอบคุณค่ะ ค่ะ
พี่ต้องทำอันตู้หยอดเหรียญนะคะ
ฮะ
พี่ต้องทำตู้หยอดเหรียญอันหมายถึงแลกเหรียญ
อ๋อแลกเหรียญค่ะเออ
ว่าไปแลกกับพี่แอนก็ได้พี่มีเหรียญให้แลกตลอดนะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ไปใส่เด้
หากินข้าวครับ
อ๋อ
มันใส่ได้แล้วครับ
ยังยังเขามาเบิ่งวันนี้ ต้องเปลี่ยนอันนี้อีก เดี๋ยวเขาจะมาสองซัมเมอร์พนละ
เห็นลุงเรือมันงมๆอยู่นี่
<laughs> แม่ ไอคิดว่าเกือบจะสี่พันได้นะเนี่ย พอดีเลย ได้ค่าซ่อมเครื่องซักผ้าพรุ่งนี้ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปนับกันเลย
เรามาดูกันว่า
KPP จะได้ตังค์เท่าไหร่รอบนี้ สองถึงสาม เดือนนะคะ อันนี้คือเพื่อนแลกเงินเมื่อกี้เนี่ยเนาะคุณครูเพื่อนคิดว่าอายเป็นแอน เพื่อนบอกจะไม่เสียงคือกัน โอ้โหอายว่าเกือบจะสี่พันได้นะคะจะอายจะไล่แบบง่ายๆเลยเด้อสี่แปดสิบสองสี่หกแปดสิบเงินกองอยู่ตรงหน้าเลยนะ พอดีเลยไอซิได้ค่า อันนี้เนาะเดี๋ยวไอรับสายก่อนนะคะ ไม่รู้ใครโทรมา ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ไม่ได้ทานแล้วค่ะ สองสี่หกแปดสิบ สี่ร้อยสองสี่หกแปดสิบ ตอนนี้อ่ะไอทำมาประมาณจะสามสี่ปีนะคะ ก็ได้ทุนคืนและกำไรก็นิดหน่อย แต่มันก็ต้องทำเพราะว่าเพิ่นซักผ้านะพี่น้อง เพิ่นแบบบ้านเฮาน่ะ เครื่องซักผ้าน่ะ เวลาอยู่หออย่างเงี้ย เพิ่นก็อยากสะดวกสบายแบบนี้ ถ้าสิทิ่มเลยก็เสียดายก็เลยเออซ่อมไป ซ่อมไปเรื่อยๆเอาสองสี่เพิ่นเอิ้นจังใดกะอันนี้หมดแหละเพราะว่าเราบ่รู้เราซ่อมบ่เป็นเขาเอิ้นเป็นพันกับเป็นพันแบบนี้นะพี่น้องอันนี้คือเพิ่นยังบ่ได้ประมวลราคามานะคะ ก็เลยต้องขายอันนี้ใส่
ศพ ศพเขาพระเจ้าที่ไม่ได้ทั้งผัวทั้งเมียวาสนากันแท้
กูบ่ได้สมัครกูสมัครทันอยู่บ่เหรอ
บ่ทันนะอันมากพอดีมักแบบกินกับมดค่ะโอ้ปัดเอิญมดมาเฮือนตากเนี่ยลูกหนีปากเบื่อได้
วุ่นวายพี่น้อง วุ่นวาย เข้ามาวุ่นวาย
พอไหม
เบลเมื่อหรอบ่
มาแล้ว
ไพ่เมื่อกี้นี่
น้องตุ๊ก
น้องตุ๊กห้องไหน
ของบ้านเช่าสีเขียว
ไม่น่าเชื่อว่างวดนี้จะได้ถึง สี่พันหกร้อย บาท เดี๋ยวไอจะนับให้ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ อันนี้เป็น อันนี้ไอมาทับนะคะ สี่ห้า สี่ห้า ตัวนี้ สี่หก อันนี้คือเขาแรกเมื่อกี้นี้เนาะ สี่พันหกร้อย บาท เยอะที่สุดนะคะ เพราะว่านานๆ จะ เอ่อ ขายที่ สองสาม เดือนได้นะคะทุกคน ไอก็จะใส่อย่างนี้ไว้เลยนะคะ เพราะว่าเหรียญของไอค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ อันนี้ก็คือไอจะเก็บไว้แล้วก็อาจจะไปฝากธนาคารหรือว่าไปแลกตามเซเว่นนะคะทุกคน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้ หนึ่งพัน บาท ถุงอันนี้ก็หมดละ สองพัน นี่แหละค่ะ อันนี้ก็เอาไว้คนแรกเนาะ สี่พันหก โห เป๊ะๆเลย ปาด เงินดิจิตอลมาต้องท่าดอกพี่น้อง เงินนี้แหละ คล่องแคล่วว่องไวนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะทุกคน โอเค สำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย